สวัสดีคนตอนนี้อยู่กับผม LastSword นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าระบบ Energy นะครับที่ได้เพิ่มเข้ามาใหม่ในเกมอะว่ามันดียังไงนะ แล้วก็วิธีได้รับอ่า Energy ประจำวันได้จากอะไรบ้างครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับมาคน <coughs> เสียงผมอาจจะไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเพิ่งฟื้นนะ ไม่ค่อยสบายนะครับระบบ Energy นะครับ เพิ่มสิทธิประโยชน์ ครับยกระดับความมันลงดันได้รางวัลเพิ่มก็คือเพิ่มจำนวนเซนนะครับ ได้ต่อรอบนะครับมาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่า Energy นะเราสามารถดูได้จากไหนหรือว่าได้ยังไงนะครับอ่าเริ่มแรกนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเกมนะครับ วิธีดู Energy นะครับก็คือจะอยู่มุมบนขวาแหละครับ ใต้แผนที่ใต้ map นะครับ ให้กดไปครับ Dungeon Energy นะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่า Energy ที่ได้รับนะครับ ตอนนี้มีเท่าไหร่มี ยี่สิบทับยี่สิบ นะครับ คุณสามารถหาพลังงานได้จากไหนก็คือได้ตามที่เขาเขียนไว้นะครับ ก็คือ Hunting Zone พี วี พี อ่า Enchant Costume Enchant Skill Enchant อ่าหรือเรียกว่าบวกลูกแก้วนะครับ แล้วก็ Slot Machine แล้วก็โยกตู้ ก็ Costume Mix นะครับ ก็คือผสมชุดนะครับอ่าแล้วก็เขามีบอกอยู่ว่าค่า Energy Point นะครับ จะถูกรีเซ็ตเวลาตีสี่นะครับของทุกวันนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสามารถ ได้จากไหนแล้วก็ได้จำนวนเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ คน อ่าแล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วทุกคนก็เข้ามาอ่านกันนะครับแล้วเรามากดมาดูกันว่าดันแต่ละดันนะครับ จะเพิ่มเซนนะครับ ตามความยากนะครับ แล้วก็มีการปรับเซนในดันเก่าๆด้วยนะ เช่น Hotel นะครับ ก็เมื่อก่อนนะครับจะได้หนึ่งชั่วโมงครับ จะได้เจ็ดแสนนะครับเจ็ดร้อยแปดสิบ อ่าเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เค นะครับตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับ แล้ว สิบ เค ก็ตามนี้เลยครับทุกคน อ่า แล้วก็ถ้า Energy หมดนะครับ ทุกคนไม่สามารถลงดันได้นะครับ ทุกคนต้องไปเพิ่ม Energy ก่อนเนาะโอเคแล้วก็ แล้วก็ Max Energy สูงสุดของแต่ละบัญชีนะครับ แต่ละ ไอ ดี นะ ก็เวลหนึ่งถึงสิบเก้าก็ Max ที่สิบ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า สิบห้าครับ สี่สิบ ขึ้นไปก็ยี่สิบนะครับ นี่ครับ ตามนี้แล้วผมจะ ไม่ให้ใต้ description แล้วทุกคนเข้ามาอ่านเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่ต้องการอ่านนะครับโอเค สำหรับวันนี้นะครับ ผม LastSword นะครับ ขอตัวก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ